เข้าบัญชีพ่อ สองหมื่นห้าแล้วพ่อไปกดมาที่บั
ผมบ่ฮู้ลูกครับ
เออแต่ว่ามีเงินเข้าบัญชีสองหมื่นห้าเนาะ
ครับครับผมบ่ฮู้ลูก
อ่า แล้วก็พ่อก็ เอ่อ ไปถอนตังค์ให้มันมันบอกว่าเงินก่อสร้างเข้ามาอีมันก็
ครับครับมันว่าเงินผมทำงานค้างอยู
เออ่ครับเออ
อีเนี่ย ไอ้ว่า
ครับ
ว่าเงินผมทำงานค้างอยู่ป่อว่ะก็นั่นไปถอนมาให้ผมน้อยเตอะ
เออ
ปืนเคลียร์ครับ ปืนเคลียร์ครับ ไม่มีลูก
อาวุธปืน ยิงนาย นายวิเชียร เป็นยศเป็นคนเวียงสาถึงแก่ความตายขณะ นำอาหารไปให้หมูที่ เล้าหมูนะครับในในที่เปลี่ยว คนร้ายใช้อาวุธปืนลูกซองนะครับยิงนายวิเชียรจำนวนสองนัด ไปถึงแก่ความตายที่โรงพยาบาลผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเวียงสา ทางชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดน่านนะครับ ก็สนที่กำลังกันออกทำมือปืนรายนี้นะครับ ว่าเป็นใครก็ขออนุมัติต่อศาลออกสวนให้การรับสารภาพนะครับแล้วก็ รับว่าเป็นเรื่องของการใช้จ้างวานนะครับ ให้มา ยิงผู้ตาย สาเหตุก็คงเป็นเรื่อง ขัดแย้งกันภายในครอบครัว บริเวณหน้าขาและหน้าท้องครับ ผู้ตายเสียเลือดมากไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล นะครับแล้วปืน นะครับ เป็นชายไปสองคนได้เอาปืนไปสองกระบอก กระบอกนี้เป็นปืนสั้นนะครับแล้วอีกกระบอกหนึ่งก็เป็น ลูกซองยาวนะครับ นะครับ แต่เป็นลักษณะของจ้างวานฆ่าด้วย เงินห้าหมื่นบาทนะครับ ผู้มายิงนี่ไม่มีสาเหตุรับรับจ้างมารับจ้าง
รับจ้างฆ่าอย่างเดียว
ใช่ครับ นี่เป็นเงินที่ใช้จ้างวานฆ่าครับ
คือ
โอนเข้าบัญชีของพ่อพ่อใน ในหยวน
สองครั้งนะครับครั้งแรกก็โอนเงินเข้าบัญชีของพ่อของของ
พ่อในหยวน
นายหยวนเงินมาปุ๊บก็ไปซื้อปืนซื้อลูกปืนนะครับของนายหยวนขับรถปิกอัพที่จอดอยู่ข้างล่าง
อีกฝั่งแม่น้ำนะ แล้วก็ลุยน้ำเข้าไป ก่อเหตุอีกฝั่งของแม่น้ำ แต่แม่น้ำว่า
เกิดเหตุ
อ่าวันติดใจไปเกิดเหตุ เป็นรถของผู้ต้องหาเอ่อ
บ้านห้วยธนูยัง อำเภอเวียงสาไปที่เกิดเหตุจอดรถห่างจากที่เกิดเหตุประมาณโอนเมื่อวันที่สิบเก้า นะครับสิบเก้ากุมภายังค้างอยู่ในก็ถอนมาตรวจยึดเพื่อเป็นของกลาง ในการดำเนินคดี ติดยาเสพติดเคยเคยถูกจับเรื่องยาเสพติดมาแล้วหลายครั้งนะครับมีพฤติการที่ทางแฟนคนตายเขาก็บอกว่า มีพฤติการที่ทำร้ายร่างกายตลอดนะครับเป็นที่รู้กันทั้งหมู่บ้านภรรยาเขาทนไม่ไหว
มาโดยตลอด
ครับ
มาโดยตลอด
แล้วก็แจ้งแจ้งให้ตำรวจไปจับกุมหลายครั้งแต่ว่าเนื่องจากเราไม่พบเม็ดยาก็จับเฉพาะ เสพ เสพออกมาก็มาทุบตี
เพราะเพราะคดีเสพก่อน
กดดันจากสามีเนาะเป็นเป็นคน จะได้เป็นขี้ซัวของมันทำร้ายร่างกาย ร่างกายและจิตใจเจ้ามาตลอดสาวกว่าปีเลยเจ้า กะ เคยขอความช่วยเหลือไปหลายๆตีแล้วก็บ่มีให้ตอบรับ บ่มีให้แก้ไขปัญหาให้เจ้าได้เนาะ ก็แจ้งความไปหลายครั้งแล้วเจ้า
ตำรวจก็ไปจับมาตลอด
ตำรวจก็ไปจับมาตลอดกลับมาก็เหมือนเดิมนะเจ้าก็คือมา ทำเหมือนเดิมอ่ะเดิมเดิมอ่ะนิสัยกักขังนองเหนียวก็มีบางครั้งเจ้าหนีออกบ้านไปก็แกก็ไป ไปจ้วยยื้อแย่งออกมาลากทิ้งออกมาเนี่ย ก็หนีไปหลายครั้งอันนี้ไปจนถึงกรุงเทพก็มี ล่าสุดนี่ก็หนีไปอยู่บ้านดองน่ะบ้านบ้านลูกเขยน่ะเปิ่นก็ไปลากไปดึงเอาจาก เจ้าก็พอมีพยานอยู่เนาะเจ้าบ้านเปิ่นก็หู้หันหมดน่ะฉันได้ทำกับเจ้าข้างใดน่ะ เจ้าก็ได้รับบาดเจ็บถึงเข้าโรงพยาบาลสานอนรักษาตัวหลายคืนก็มี แผลเป็นมีหมดเต็มตัว